สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันที่สอง วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ครั้งที่ สี่สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันที่สอง ณ ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยแม่โจ้ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ โดยในวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง ราย มหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาที่มีรากฐานทางการเกษตรเก่าแก่ที่สุดของประเทศ เปิดสอนครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มีวิสัยทัศน์เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำที่มีความเป็นเลิศทางการเกษตรในระดับนานาชาติผลิตบัณฑิตออกไปรับใช้สังคมและประเทศชาติจำนวนมาก ทั้งยังสนับสนุนและส่งเสริมด้านการวิจัยที่ต่อยอดองค์ความรู้ จนเกิดเป็นรูปธรรมเป็นที่ยอมรับในเวทีระดับชาติและนานาชาติ สามารถนำไปช่วยเหลือพัฒนาภาคการเกษตรของไทยได้อย่างแท้จริง ปัจจุบันจัดการเรียนการสอน สิบสาม คณะ สาม วิทยาลัย มีทั้งหลักสูตรปกติและหลักสูตรนานาชาติ โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความว่าในวันนี้ใครจะกล่าวเพิ่มเติมแก่บัณฑิตทั้งหลายว่าแนวทางในการบริหารจัดการด้านการเกษตรที่สำคัญประการหนึ่งคือ การใช้ประโยชน์จากฐานข้อมูลเพื่อพัฒนาการเกษตรอย่างรอบด้านให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกแนวทางดังกล่าวนี้ต้องอาศัยความร่วมมืออย่างเป็นระบบของทุกคนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพราะเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลทางการเกษตรจากหลายภาคส่วนซึ่งจะทำให้สามารถคาดการณ์แนวโน้มราคาและประมาณการผลผลิตสำหรับเป็นทางเลือกในการเพาะปลูกควบคู่ไปกับการพัฒนาระบบการขนส่งสินค้าทางการเกษตรที่มีประสิทธิภาพของประเทศเพื่อนำผลผลิตไปสู่ผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็ว จึงขอให้บัณฑิตทุกคนร่วมมือร่วมใจร่วมความคิดกันให้เข้มแข็งที่จะดำเนินการบริหารจัดการด้านการเกษตรให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์สูงสุดเพื่อเสริมสร้างความเจริญมั่นคงทางเกษตรกรรมอันเป็นพื้นฐานสำคัญของชาติบ้านเมืองและชีวิต
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ที่โรงเรียนสงวนหญิงจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนสงวนหญิงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ที่น้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To be Number One มาเป็นแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยความร่วมมือของคณะครูนักเรียนภาครัฐเอกชนและประชาชนด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นทุ่มเทดำเนินงานอย่างจริงจังส่งผลให้สมาชิก To be Number One ของโรงเรียนโดดเด่นในด้านการเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกสมาชิกมีผลงานเป็นที่ยอมรับในระดับชาติและนานาชาติ ในการนี้ทรงติดตามผลการดำเนินโครงการ To be Number One ของจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งก่อตั้งมาถึง สิบแปด ปีมีคำขวัญว่าคนสุพรรณมุ่งมั่นเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ส่งผลให้เด็กและเยาวชนเกิดค่านิยมที่ถูกต้องเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อมั่นความภาคภูมิใจในตนเองมีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายชมรมให้มีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องซึ่งจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นจังหวัด To be Number One ระดับดีเด่นปัจจุบันมีสมาชิก To be Number One จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปด คนมีชมรม To be Number One สองร้อยสามสิบสาม ชมรมและมีศูนย์เพื่อนใจ To be Number One สองร้อยยี่สิบเอ็ด แห่ง พร้อมกันนี้ได้พระราชทานคำปรึกษาแก่เยาวชนในโครงการใครติดยายกมือขึ้นของจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งมีความตั้งใจที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จากนั้นทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ทั้งนี้จังหวัดสุพรรณบุรีได้ดำเนินโครงการภายใต้การบริหารจัดการเชิงบูรณาการของคณะกรรมการดำเนินงานโครงการ To be Number One จังหวัด มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนก่อให้เกิดความสำเร็จเป็นอย่างดี
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้คุณเบญจมาลันทิพย์ขันทองและดิฉันธนสรอมตยกุลและคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ